โย่สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่เกม Survival on Raft กันอีกแล้วนะครับผมก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับผม ก็ในตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเอ่อสร้างแพเพิ่มขึ้นเติมนะครับผม เพิ่มขึ้นหาแล้ว <laughs> เพิ่มขึ้นเติมแม่งสับโคตรแปลกเลย ก็ได้ทำแพเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นสักหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะวางกล่องเก็บของเพิ่มนะครับผม แล้วก็สร้างด้านบนมาด้วยนะผมเป็นหลังคานะครับผมแล้วก็กำแพง ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับผมอันนี้มันเป็นเออ เหมือนกับสมอนะครับผมแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามีไปไว้ทำอะไร <laughs> แล้วก็เดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนหน่อย โอเคทางขึ้นนี้ ค่อนข้างอนาถานะครับผมตรงนี้นะครับผมเป็นตู้ปลานะครับผมก็ใส่ได้แค่ตัวเดียวนะ แล้วก็สามารถหยิบออกมาได้นะครับผมแต่ว่าขอเลี้ยงไว้แบบเดิม ขอเลี้ยงไว้ดูสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเค ส่วนอันนี้นี่มันเป็นเอ่อถังเก็บน้ำดื่มนะครับผม ซึ่งวิธีเก็บเนี่ยเราจะต้องกลั่นน้ำก่อนนะครับผมแล้วก็เอาน้ำที่กลั่นเนี่ย มาใส่ไว้ในถังนี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้แค่ ไม่อย่าเอาน้ำไปใส่เลยครับตอนนี้หิวมากนะครับผมน้ำ โอเคเดี๋ยวตักน้ำก่อน ชืบ อ๋อ ตอนนี้นี่น้ำแทบจะหมดหลอดแล้วครับผม อ๋อมีแก้วหนึ่ง ซดก่อนแล้วกัน อ๋อ ขึ้นมาหน่อยเดียวเอง แก้วพังอีก โอเค เดี๋ยว กันน้ำไว้อีกสักถ้วยไม่ดิอีกไว้อีกสักแก้วหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคแล้วก็ย่างปลาไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมของก็ค่อนข้างมีนะครับผมเต็มกล่องเลยนะครับผม อ่าอันนี้มีปืนด้วยนะครับผมเป็นปืน flare gun เอาไว้เรียกเออ เรียกเรือนะครับผมเรือขนส่งสินค้านะซึ่งผมยังไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไร แล้วก็ ด้านบนนะเดี๋ยวพาไปดูด้านบนอีกนิดนึง ตรงนี้นะผมผมได้ทำการเอ่อปลูกผักนะครับผมอันนี้เป็นเอ่อ อะไรวะมันฝรั่งนะครับผม อ่านี่นะครับผมเป็นมันฝรั่งอันนี้นะครับผมก็ได้ปลูกไว้นะครับผมสองอัน ก็ไอ้พวกหัวมันฝรั่งอันเนี้ยจะได้จากพวก ถังไม้นะครับผมซึ่งจากกล่องไม้เนี่ยไม่ได้นะครับผม แล้วก็ต้องใส่ดินด้วยนะครับผมดินจะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าอันนี้คือดินนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอเก็บของก่อน อะไรที่ไม่ต้องการก็เก็บเก็บไว้ก่อนนะครับผม โอเคแล้วก็อ่าผมคราฟธนูมาด้วยนะครับผมซึ่งตอนแรกผมคิดว่ามันจะเอาไว้ยิงฉลามให้ตายนะครับผมแต่ว่า แต่ที่จริงไม่ใช่นะผมยิงไม่เข้าด้วยซ้ำนะครับผมฉลาม อยู่ไหนวะอ่าอยู่นี่อยู่นี่ ชึบอ้าว มุดไปแล้วอ่านี่ยิงให้ดูนะครับผม จุ๊บ จุ๊ม <laughs> จุ๊มนะครับผมโอเคลูกกระสุนหมดแล้วเก็บไว้ดีกว่าไม่ได้ใช้นะครับผม โอเคเก็บไว้ โอเค แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะผมผมจะมาลองเอ่อทำ ทำทำ ไหนวะ อ่า นี่ครับผมทำเรือนะครับผม ก็ใช้ของค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม โดยเฉพาะเชือกนะครับ ก็เดี๋ยวต้องฟาร์มใบไม้ก่อน ทำใบไม้หาเชือก โอเค มีกล่องเพิ่มเลย ไม่ใช่ดิ มีกล่องมาเยอะเลยนะครับผม ชึบ อ่า ก็เดี๋ยวผมจะต่อขึ้นไปนู่นนะครับผม ต่อไปแถบนู้นนะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นเอ่อท้ายแพนะครับผม โอเค อู้ ตรง ตรงนู้นนี่มีถังเยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอหาเชือกก่อนนะครับผม เดี๋ยวขอหาพวกของมาทำแพ ไม่สิ ทำเรือแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็ของที่ใช้ทำเรือนี่มีอะไรมั่งวะ ก็มีไม้นะครับผม ไม้ห้าสิบ อันนี้กาวนะครับผม กาวยี่สิบ เชือกสามสิบ แล้วก็ตะปูอีกสามสิบนะครับผม ตะปูนี่เหมือนจะมีอยู่นะ โอ้ ตะปูมี ตะปูมีเยอะเลยนะครับผม แต่เชือกนี่ไม่ค่อยจะมีนะครับ ไม่สิ ดูกล่องนี้ กล่องนี้มีไม้อยู่นะครับผม โอเค ไม้มีห้าสิบแล้วนะ ต่อไปก็คือกาวนะครับผม กาวนี่ ใช้ใบไม้ ใบไม้ห้าอัน โอ้ ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวต้องขอเวลาสักครู่นะครับผม เดินติดอีก ไม่น่าสร้างเลยกับพงกำแพง โอเค เดี๋ยวขอเวลาฟาร์มสักครู่นะครับผม เฮ้ย เฮ้ย ฉลาม เอ้ย เป็นฉลามแต่มาแดกไม้เนี่ยนะ มึงเป็นปวกหรือเปล่าเนี่ย ฉลามผสมปวก เออ ไปสักที ไม่มีอะไรกินเหรอวะ ถึงได้มากินไม้เนี่ย เฮ้ย แทงไปหลายรอบแล้วนะครับผม แต่แม่งก็ไม่ตายสักที เอ้ย มันจะมาแดกกูอีก <laughs> จะมาแดกผมอีกครับผม โอเค ไปแล้วใช่ไหม แต่ว่ากล่องนี่ไม่มีเลย กล่องนี่ไม่มีมาเลยนะครับผม โอเค อู้ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปดูมันฝรั่งก่อน อ่า ไหนดูดิ เก็บได้หรือยัง อ๋อ ยังเก็บไม่ได้นะผม แต่ว่าน้ำแห้ง แห้งแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำก่อน ไม่ไม่ รดน้ำก่อนนะครับผม ชึบ โอ้ หิวน้ำอีกแล้ว <laughs> ขึ้นยากจังวะ โอเค รดน้ำ เออ เดี๋ยวตาย เอาถังพังอีก โอ้ย โอเค โอเคครับ ก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนไปรถขอซดน้ำก่อนหนึ่งแก้ว <laughs> ตอนนี้ใกล้หมดหลอดเลยนะผม ไม่สิหมดหลอดแล้วนะครับผมน้ำ อาหารนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม โอเค โอ้นู่นไงเรือ แต่ไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะผมแต่ว่าคิดว่าเราน่าจะต้องเอ่อคราฟเรือขึ้นมาก่อนนะครับ โอเครถเรียบร้อย ตอนนี้เราขาดเอ่อ ขาดอะไรวะ ตอนนี้ขาดแค่เอ่อกาวนะครับผมกาวนี่ยัง ยังไม่พอนะครับผมยังไม่ได้คราฟเลย โอเคครับผมตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเตรียมของครบแล้วนะครับผมตอนนี้กาวก็มียี่สิบขวดแล้วนะครับผมซึ่งบอกเลยครับว่ากาวนี้แม่ง ยากมากนะครับผม คือแม่งกว่าจะเก็บเอ่อเก็บใบไม้มาทำกาวและมันใช้ต้องห้าใบนะครับผม แล้วก็ได้จากกล่องได้ทีละเอ่อได้ทีละสามนะครับผม ทำไมลากไม่ออกมาเนี่ย ไอตะปูเวน โอเคไม่ใช้อะไรมั้งวะลืม โอเคใช้ขาดตะปูอีก สามอีกสิบอันนะครับผม โอเคอยู่นี่ ปั๊บ โอเคตอนนี้เราคราฟได้แล้วนะครับผม มาไหนดูสิ คราฟตรงไหนเอาไว้ท้ายเรือแล้วกันนะครับผมสำหรับเรือของเราไม่สิไว้ท้ายแพนะครับผม จึ๊บอ๋อ และใช้ยังไง จึ๊บ ว่าแต่มันใช้ยังไงเนี่ย เอ่อ มี มีหัวฉลามด้วย ว้า แปลหัวฉลามจังเฮ้ย โอ้ยโอ้ ดูกลับไปสองที อืม ผมคิดว่ามันต้องขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะผมเราถึงใช้ไม่ได้นะ เออเนี่ยเราขึ้นไม่ได้ ตักน้ำใส่อะ อุ้ยนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่อันนี้ทุบทิ้งนะครับผม เอ้ย เป็นไรวะ เดี๋ยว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 อ๋อน้ำน้ำ <laughs> ขาดน้ำครับผมโอ้น้ำหมดหลอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉลามก็มา เดี๋ยวกัดไหนเว้ยไอ้ปวกเอ้ยเออเออออกไปเอ้าพังอีก ชิบหายแล้ว ครับเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยแทงไม่ถึงเออโอ้ โอ้แตกเลย แตกเลย <laughs> โอ้ยฉลามเวน โอเคปล่อยมันไปแล้วกันนะผมถือว่าให้มันกินไปสักแผ่น ให้มันกินไปสักแผ่นหนึ่งนะครับผม โอเคแล้วก็นี่อ่าผมได้เบ็ดมาใหม่นะครับผมเวลสิบสองก็คราฟเบ็ดใหม่ได้นะครับผมนี่นะครับ ก็เรียกได้ว่าได้ปลาใหม่มาด้วยนะผมใช้เบ็ดเบ็ดนี้ตกอ่ะนี่ได้ทูน่ามาด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะลองตกอีกสักทีสองทีดูนะครับผมซึ่งผมคราฟมาก็ตกได้ทีเดียวนะก็ตกได้ทูน่าเลยนะครับผม อ่า ไหนลองตกรอบที่สองดูสิ จึ๊บ อ๋อ นี่มีลอกดึงด้วยนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะคุมได้ง่าย <laughs> ไม่ได้คุมง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผม โอ้ ได้ ได้ปลาส้มมา เอาไม่ใช่ จะเก็บไอ้นี่ โอ้ เก็บไม่ได้ ฉลาม กินเบ็ดหน่อยไหม มึงอะ ว้า จิ๊บ เอา มันก็คุมง่ายอยู่นะครับผม นะ นี่ไง ได้ทูน่ามาแล้วนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนจะมีเรือมาใหม่นะครับผม แต่ไม่ไม่แล่นมาทางเรานะผมจะได้รับเราไปด้วยเลยนะครับ แล้วเมื่อไหร่เราจะใช้ได้เนี่ย เดี๋ยวผมขอไปหาวิธีใช้สักครู่นะครับผม โอเคครับผม ก็ตอนนี้ก็อะไรวะ โอ้ มีเครื่องบินด้วยครับผม ว้า รับกูขึ้นไปด้วย เหมือนจะมองไม่เห็นเรานะครับผม โอเค ก็หลังจากที่ผมไปมั่วๆมานะครับผม ผมก็รู้วิธีใช้แล้วนะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันใช่วิธีใช้ของมันหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าผมรู้มาแบบนี้ผมก็จะบอกแบบนี้ก็แล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเก็บกล่องแป๊บนึง เอาตกอีก โอเค ก็ตอนแรกอะที่ผมกดขึ้นใช่ไหม มันจะขึ้นว่าให้เราเนี่ยถอนสมอนะครับผม ก็คือไอ้อันเนี้ยนะครับผม ก็วิธีคราฟก็นี่นะครับผม เออไม่ใช่ อันนี้นะครับผม ตอนแรกที่เราคราฟมา มันจะได้เออไอหินถ่วงมาด้วยนะครับผม แต่ว่าถ้าเราปิดเนี่ย มันก็หินถ่วงเนี่ย มันจะหายไปเลยนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องคราฟหินถ่วงขึ้นมาใหม่เองนะครับผม แล้วก็มาตั้งไว้นะ ซึ่งพอเราเออถอนสมอแล้วใช่ไหม มันก็จะบอกว่าเออต้องการใบอะไรสักอย่างเนี่ย สั่งสินค้าอะไรเนี่ยแหละนะครับผม ซึ่งอ่านั่นไง ตอนนี้มีเรือส่งสินค้ามาแล้วนะผม ก็ให้เราเนี่ยเล็งไปที่เรือขนส่งสินค้านะ อ่านี่นี่มันจะมีโบกมือนะครับผม โบกมือเรียก ปั๊บ ว่า และเรือขนส่งสินค้าเนี่ย มันก็จะวิ่งมาทับที่ไอเรือของเรานะครับผม อ่านี่มาแล้ว ฟืบ มาแล้วครับผม จึ๊บ อ่ะ สวมรอย <laughs> มาสวมรอยไอเรือของเรานะครับ ก็ในนี้เนี่ยมันก็จะมีขายของนะ เออ นี่ อันนี้มีบอกนะครับผมว่าของอันไหนราคาขึ้นนะครับผม แล้วก็ของอันไหนราคาตกนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็มีของขายนะครับผม ซึ่งไอเปลือกหอยเนี่ยมันเป็นเงินที่เราสามารถหาได้ในเกมนะครับผม เดี๋ยวผมบอกนะว่ามันหาได้จากไหนนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาดูสักครู่นะครับผม อ่า นี่มีอะไรเนี่ย นาฬิกานะครับผม อันนี้มี flare gun นะครับผม กระสุนปืน แล้วก็อันนี้คืออะไร คอมพิวเตอร์ หรือเครื่องพิมพ์ดีด ไม่รู้นะครับผม โอเค ก็ตรงนี้นะผม ตรงกล่องสมบัติเนี่ยเราสามารถกดได้นะผม และเมื่อเรากดเนี่ย เราสามารถเอาของนะครับ มาขาย เออ นี่ เอาไปเลย ห้าสิบ ปั๊บ อู้ ได้มาต้อง สองร้อยห้าสิบ นะครับผม อ๋อ เป็นไง โอ้โห โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ ซึ่งอันนี้ผมอย่างที่บอกนะว่าผมไม่แน่ใจนะผมว่าไอ้ที่ผมรู้มาเนี่ยคือวิธีใช้ของไอ้เรือนี่หรือเปล่านะผม แต่ว่าผมไปลองแล้วมันก็ ไอ้ไม่สิ ผมไปลองหาดูแล้วมันก็ไม่รู้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขายของเพิ่มอีก มีปลาอยู่ ขายไปเลยได้สิบสองเหรียญ มีผ้าอีกขายครับผม โอ้โห ช่วงนี้ขายไปก่อน ขายไปสิ ชึบ โอเค มีอยู่สามร้อยนะครับผมมาไหนดูสิสามร้อยซื้ออะไรได้มั่ง โอเค อันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ครับผม ไฟฉาย โอ้ ไฟฉายพันหนึ่งเลย ไม่พอครับ อันนี้พิมพ์เขียว ไม่รู้ว่าพิมพ์เขียวอะไรนะครับผม นี่สามร้อย อู้ อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวหิวน้ำหิวน้ำ โอ้ น้ำนี่ขาดแคลนครับผม โอเค ได้ อ๋อ ชื่นใจ โอเค เดี๋ยวไปดูต่อ ชึบ โอเค อันนี้เสื้อนะผม เสื้อไว้แต่งตัวนะผม ราคาสองหมื่น โอ้ โคตรแพงเลย อันนี้กระสุนหกร้อยนะครับผม นาฬิกาก็ห้าร้อยนะครับ ส่วนในเครื่องนี้ก็สามร้อยนะครับผม แต่ว่า เออ ลองซื้ออะไรดี อันนี้ไหม ไมโครเวฟ เออ ไม่รู้ ซื้อมาแล้วนะครับผมว้า เรียบร้อย ซื้อมาแล้วสามร้อยครับผม โอเค โชคดี achievement อะไรขึ้นเนี่ย โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่าทำอะไรได้ เครื่องไมโครเวฟ ชิบ ตั้งได้ไหม เอาขึ้นมาตั้งข้างบนดีกว่า ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอวะ โอ้ แล้วซื้อมาทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนมีผ้าไปขายดีกว่า โอ้ ผ้าอย่างเยอะครับผม โอเค ลากออกมาสิ เดี๋ยวไปขายสัก สองกองแล้วกัน ไม่ไม่ สามกองเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ได้กองละ กองละ เออ สองร้อยห้าสิบนะครับผม นี่นะครับผม ก็ได้เป็นห้าร้อย แล้วก็เนี่ยผมเจ็ดร้อยนะครับผม เอ้ย ขายกองดีกว่า ขายกอง ขายกอง เราจะได้เออซื้อ ซื้อ ซื้อไฟฉายนะครับ โอเค ซื้อไฟฉายดีกว่า เอาไปเลย โอเค ตอนนี้เรามีพัน หนึ่งพันหอยแล้วนะครับผม นี่ซื้อไฟฉาย ซื้อไฟฉายมาเลยนะครับ แม่ใช้โคตรเปลืองเลย แต่ลองใช้ดูสิ ใช้ได้เปล่า ไม่ ว่า ให้แสงสว่างครับ โอ้ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด รู้วิธีหาเงิน <laughs> รู้วิธีหาเงินในเกมนี้แล้วนะครับผม แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือ เติมครับผม นี่เติมไข่มุกนะครับผม แล้วก็เอาไข่มุกมาแลกหอยนะครับผม ซึ่งผมไม่เอานะผม ไม่มีตังค์เติม โอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปในวันนี้นะผม ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะผม แล้วก็ถ้าคลิปนี้ผมมีคนดูถึง ห้าสิบ ล้านคนเมื่อไหร่นะครับผม เดี๋ยวผมจะกลับมาทำต่อนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ลาไปละ บ๊ายบาย